วันนี้วันอะไรนะ
วันอะไรอ่ะ วันแดดออกมั้ง
อ๋อ ก็วันอาทิตย์ไง
อ๋อ ก็วันที่7ไง
ทุกคนลืมหมด
จริงเหรอ จริงป่ะ
ใครจำได้
จริงกันเนี่ย ทุกคนลืมหมด จริงเหรอ
โอ้ จริงเหรอ
จริงเหรอ
โอ้ไม่รู้มาก่อนแล้วนะเนี่ย Happy Beau Day
Happy Beau Day
Happy Beau Day นะคะ Happy Beau Day ค่ะ Happy Beau Day Happy Beau Day ค่ะ
Happy Beau Day ครับ
Happy Beau Day Happy Beau Day
สุดยอด Happy Beau Day
Happy birthday Happy birthday
อ้าว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
เกิดที่ไหนเล่า
เกือบจะเพื่อนแล้วนะคะ
เล่น